เสียใจมากเลยครับ โอ้ย ก็จะรู้สึกยังไงชอบถามคำนี้รู้สึกเสียใจที่ได้ช้าไปหน่อยมั้ง ครับเพราะว่าของก็ดีควรจะได้รับรางวัลตั้งแต่นานมาแล้วแต่ว่าจริงๆเราเพิ่งจะทำการขายอย่างจริงจังเนี่ย ประมาณ ไม่น่าจะเกิน8 เดือนเอง ภายในปีนี้เองครับ ก็ดีใจและภูมิใจมากๆที่ได้ช่วยให้รางวัล ผลิตภัณฑ์ที่เราทำอยู่เนี่ยได้รับรางวัลครับ
ทำไมถึงได้ตัดสินใจที่จะเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับผลิตภัณฑ์ตัวนี้อะคะ
เราต้องทดลองก่อนทุกอย่างนะครับถ้าทดลองก่อนทุกอย่างแล้ว ถ้าเราไม่ทดลองเนี่ยเราอยู่ไปแล้วก็เราไปรับเงินในฐานะเป็นพรีเซนเตอร์เป็นนักแสดงไปรับเงินเขา แล้วก็เอาภาระไปทิ้งไว้ให้กับผู้บริโภค เพราะงั้นของทุกอย่างเนี่ยเราจะต้องทดลองก่อนผมก็ทดลองมาเกือบ2 เดือน แล้วถึงจะได้ตัดสินใจร่วมกับเขาครับผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยจะเป็น บางคนก็ชอบใช้ภาษาวิชาการคือเสริมอาหารบางคนพูดเป็นภาษาชาวบ้านก็คืออาหารเสริมนะครับก็เป็นกึ่ง แล้วคุณไม่ต้องออกกำลังกายคุณไม่ต้องไปหาหมออีกนะก็ต้องใช้ชีวิตประจำวันแบบนั้นแต่ไปหาหมอน้อยลง ออกกำลังกายก็ออกน้อยลงก็ได้แต่ก็ไม่ควรจะ เว้นไปสักอาทิตย์หนึ่งหรือเดือนแล้วมาออกใหม่ไม่ใช่ก็ต้องทำควบคู่กันไปเพื่อให้ผลนั้น เกิดขึ้นได้อย่างรวดเร็วและจะทำให้เราไม่ต้องไปหาหมอบ่อยไม่ต้องไปโรงพยาบาลบ่อยและนี่ไม่ใช่ยา อันนี้เป็นการเสริมของเหลวเข้าไปในข้อต่างๆที่มนุษย์เรามีเรามักจะปวดนิ้วบ้างชาที่น่องบ้าง ปวดเข่าบ้างบางที คุณผู้ใหญ่ทั้งหลายคุณย่าคุณยายก็ไม่อยากลุกขึ้นเดินเพราะว่าปวด ก็เลยนั่งอยู่ที่การนั่งอยู่ที่นานๆมันก็ยิ่ง ทวีความเจ็บปวดแล้วก็โรคมากขึ้นอีกมันก็ไม่ได้รักษาแต่ว่าพอได้เริ่มทานไปผมว่า ผมทดลองทานไป ผ่านไป2 อาทิตย์มันรู้สึกดีขึ้นมากจริงๆอันนี้ยืนยันเลยว่าดีขึ้นมาก ถ้าหากว่าแต่ผมก็ไม่ได้มีอาการอะไรมากไงผมก็ทานไปว่ามันรู้สึกแป๊บๆที่หัวเข่านิดนิดหน่อย เพราะว่าหนึ่งเรามีรายการทัวร์ที่ต้องไปต่างประเทศ และเวลาเดินขึ้นเขาเราก็ต้องเดินขึ้นจริงๆเพื่อการถ่ายทำการแสดงบางทีเรานั่งรถตู้เราก็เอาขาพาดเนี่ยมันก็นานไป 2-3 ชั่วโมงกว่าจะไปถึงจุดหมาย ก็เริ่มมีอาการเจ็บๆที่โดยเฉพาะเข่าซ้ายผม แต่พอทานไปแล้ว2 อาทิตย์ผ่านไปตอนนี้มันปกติหมดแต่ก็ไม่ใช่ว่าพอทานไปแล้วอาการปวดเมื่อยอะไรมันจะไม่เกิดขึ้นเลยนะมันเกิดขึ้นบางทีเรานอนอยู่ท่าเดียวนานตื่นเช้ามาอาจจะมีเจ็บที่เอวหน่อยที่สะโพกหน่อยแต่พอผ่านไปสัก1 หรือ 2 ชั่วโมงเนี่ยมันก็หายไปเอง มันก็หายเจ็บปวดละ และก็มันไม่ได้ยุ่งยากอะไร เราทานวันละ1แคปซูลเท่านั้นเอง แล้วก็1แคปซูลต่อวัน ทานพร้อมอาหาร1มื้อมื้อไหนก็ได้สมมุติเราตื่นเช้ามา จำได้แล้วก็ทานแล้วก็หยุดละพอถ้าเราจำไม่ได้กลางวันก็ยังมีเย็นก็ยังมีถ้าจำไม่ได้จริงๆก่อนนอนนึกได้ก็ทานได้ แต่ถ้าหากว่าทานพร้อมอาหารเนี่ยก็จะไปช่วยดึงแล้วก็ไปเพิ่มของเหลวเข้าไปตามส่วนข้อต่างๆในร่างกายเรา ก็ไม่ได้มีอะไรยากเย็นแล้วมันก็ไม่ได้แพงมากสมมุติ คุณซื้อแพ็กเกจโทรศัพท์เนี่ยเดือนนึงบางที1,000 กว่า 2,000นะ แต่ว่า คุณยอมเสียตังค์ให้คุณวันละ 30-40 บาทเงี้ย เพื่อที่ว่าร่างกายคุณจะไม่ต้องเข้าโรงพยาบาลบ่อยๆผมก็อยากจะฝาก BETACAL นี้ไว้ด้วย นั่นคือความรู้สึก ไม่ได้เสียใจ ครับขอบคุณมาก